เรากำลังจะปิดบริษัทหนีเที่ยวครับ
เราจะไปเชียงใหม่กันที่เชียงใหม่กัน แต่ว่าขาไปน่าเป็นรถไฟก่อนดูรถไฟก่อนเราควรจะไปถึงหัวลำโพงแบบ5 โมงใช่ไหม
4 โมง
4 โมงดีกว่า
แผนคืออะไร นั่งรถไฟไปขับมอเตอร์ไซค์
แผนบางๆไปเชียงใหม่นั่งรถไฟไปเชียงใหม่แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์หาขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวแถวนั้นอาจจะเป็นพวกห้วยน้ำดังไปปลายแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ย ก็น่าจะมันดี
เดี๋ยวลองดู
แจ้งทุกคนว่าอะไรวะเนี่ยโทรบอกคิวก่อนเช็คทุกคนแบบ firm ก่อนเริ่มที่
ไอ้ปุ้ยก่อน
ฮัลโหลปุ้ยเดินทางไปพรุ่งนี้แล้วก็กลับ13อ่ะได้ป่ะ
ไปขี่มอเตอร์ไซค์กันปุ้ยแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟนะครับก็กำลังจะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับอาจจะพูดงงๆช้าๆอื่นๆหน่อยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะกูงงครับว่ากูมาอยู่ในนี้ได้ไง เมื่อวานกูยังนั่งประชุมงานอยู่เลยแล้วกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไง12 ชั่วโมงกูจะไปอยู่เชียงใหม่แล้วเนี่ยเป็นไข้เลยเนี่ยปรับอารมณ์ไม่ทันเนี่ย เริ่มจะเป็นไข้ ต้องเล่าย้อนหน่อยเพราะเมื่อวานคุยกันในห้องประชุมเสร็จปุ๊บ ไล่ถามเพื่อนๆทุกคนใครไปได้ไหมใครไปได้ไหมก็ฟูมาไม่ได้ครับ ก็ฟูก็แบบว่า ถ้าพูดจริงๆนะพูดตรงๆเลยนะก็ฟูติดงานครับ
ก็ฟูเสียสละอยู่ทำงานเพื่อเพื่อน
ๆฝากทุกคน ปรบมือให้กอฟูด้วยนะครับผม
My girlfriend likes to party and always drunk up Bacardi and she likes showing off her body and daydreaming of a hot Ducati man.
ตอนนี้อยู่ภูเก็ตครับ
Had me out like a light, ayy, like a light, ayy, like a light, ayy, slept through the flight.
รู้ตัวเมื่อไหร่ว่าจะได้ไปเชียงใหม่ครับ
เมื่อวาน คือปุ๊บปั๊บมากเขาเรียกว่าปุ๊บปั๊บทัวร์
งงไหมว่าตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ไม่งงแต่แบบมันก็ได้อีกรสชาติ
ปั๊บก็ไป
ปุ๊บปั๊บทัวร์ปุ๊บปั๊บไปเลยไปถึงไปอยู่หน้าตู้กันแล้วยืนเลือกกัน
ตู้ซื้อตั๋ว
นอนครั้งแรกวะเนี่ย
ครั้งแรกเลย
ว่านอนสบาย
ว่านอนแล้วมีความเครียดอ่ะถ้านอนดิ้นก็ตกอ่ะ
เจม500คุณนอนรถไฟแบบนี้ครั้งแรกวะครับ
ครั้งแรกครับ
นักท่องเที่ยว ชาวจีนครับผมนี่ฮาว เจ๊หาว
ให้มึงสนิทไวจัง นักท่องเที่ยว
ชิวชิวชิว
ชิวชิวจ้า
โอ้
สาวอ่ะ
ชิวชิวชิว
ชิว
ใช่ใช่ใช่
มึงไม่ห้ามมันละไอ้สัส
Where are you come from? เอา
คนไทยนี่แหละไม่ได้ยินว่าเมื่อไร
ก็ชาติจีนนี่ชาติไทยเจออีกชาติหนึ่งแล้วครับ
อะไรครับ
อเมริกาอะไรเงี้ย
ชาติชั่วครับ ข้างล่าง
ดีกว่า คนเราข้างบน
ดูแล้วคนประเทศอะไร
คนประเทศอะไร
อาหรับ ไม่อดนอน
นี่เป็นดาราไหมครับครับ โอ้ใช้คำว่าดาราเลยครับ
เป็นเศษสว่างของวงการบันเทิงครับ
ไปดีกว่า อาตมาไม่มีอะไรดีเลย บางบางเชียร์ คนนี้เป็นผู้หญิงที่ใช้ลิปประหยัดที่หายเลย ปากว่ามีเนาะ
พอดีเปิด เน็ตมาแล้วเจอรูปนี้ครับ ก็เลยจะแกล้งไอ้ตา ก็แม่งขำชัวร์เล่นเกมไหมเนี่ยผมดูคลิปวิดีโอแล้วห้ามขำต้องกั้นขำถ้าขำถือว่าแพ้ ว่ามึงขำชัวร์ ไม่มีใครรอดคลิปนี้เริ่ม1 2 3เล่นเกมไปด้วยกัน คลิปวิดีโอเคยดูแบบฝรั่งมาดูคลิปแล้วห้ามขำ1 2 3อะไรล่ะดูสิ
เห็นแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ลูก
พอกับงูเลยเนี่ย
Give me whiskey, I'm gonna drink it, break my heart.
ตอนนี้ 7:45 ครับยังนอนอยู่เลยพี่พนักงานเขาจะมาเก็บที่นอนก็เกรงใจ นอนเป็นคนตาย บนรถไฟมีพระป่ะพี่ เอามาสวดเลยคุ้นเคยสิ คิดว่าเป็นพระดิบอ่อนใช่ไหม มีอีกรายหนึ่ง โอ้โห เหมือนบูลด็อกเหมือนกันเลย นอนเหมือนนั้น เหมือนพระวันอังคาร เขาเรียกว่าปางไก่ย่างหรือปางอะไรวะ พระนอน พระนอนเป็นพระนอน
วันนี้ผมแอดมินจิตตัวนะฮะ มาทำงาน อยู่ออฟฟิศ นิ่งเลย พวกพี่เฟซเข้าไปไหนกันหมดวะ ลิ
ครับผม
เห็นพี่เบียร์
บอกจะเข้าออฟฟิศแต่เช้ายังไม่เห็นมาเลย
โบ พวกพี่เฟซอะพี่เจมส์อะไม่อยู่อะ
ไม่อยู่
ไหนวะ
แม่งเบิกตังค์แล้วก็หายไปเนี่ย
จ้า เห็นพี่ต้องปะ
ต้อง
เออ
ไม่อยู่ล่างปะ
ไม่อยู่
วันนี้นัดลูกค้าส่งงานนี่เนี่ย ตัวตายนะ
ปิดเครื่อง
หมดบ้านเลย
เออ
ไอ้ทิ้งงานได้ไง
เออ
เขาไม่ได้ เล่นไหม ไม่มีอะไรหรอกเชื่อเลยคงไปเตะบอลเล่นกันหรือเปล่าไม่รู้
เตะบอลนะ
จงตั้งชื่อให้รถกับของตัวเอง
เมื่อรักครอบครัวแน่นอนคันนี้ต้องชื่อเบบี้คีน
ชื่ออะไร
ชื่อว่าพูดดีๆใจเย็น
น้องมดครับสีแดงฮะมดแดง
ชื่อส้ม
โอ้โห
อยากขี่มานานแล้ว
เอ้ย
ฮาเล่
กูขับฮาเล่เว้ย
ฟ้าใสฟ้าใส
ฟ้าใส
ชื่อรถคันนี้ว่าดึกอะแปลว่าเร็วและแรง
อันนี้รถผมครับ กระเป๋านี้กระเป๋าพ่อตาอ่ะ
กระเป๋าพ่อตา
story คือกระเป๋าพ่อตา
มัดอะไรของมันวะนะ มันมัดยังไงวะเจ๊
มึงมัดอะไรของมึง
Real big belly, shake like jelly, got a real
ที่แรกแล้วผมจะพาไปดูอยากจะแนะนำมาก ปกติกล้วยใบก็จะเป็นสีเขียว แต่นี้กล้วยลายพรางลายคามูพอดูกล้วยเสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูกิ้งก่าที่หาดูได้ยาก
ที่ไม่แน่ไปยังไม่เจอเลยเนี่ย เพราะบอกหาดูยากมาก
หาดูยากแต่เขามารวมเอาไว้ที่นี่ไง
ที่แรกนะ กิโล30 กิโล
มันโตไม่เต็มอ่ะ
มันหาดูยากไง
ใบอื่นไม่เห็นทางเลย
ก็ใช่ไงมันแบบสุดยอดไง มันเลยมีแค่ต้นเดียวอะไรเงี้ย
จริงปะเนี่ย
จริงเนี่ยเห็นป่ะ
สอนลงสอนลูกแล้วก็ไปกันใหญ่
เนี่ยโอ้โห
ใบมันลายพราง
ลายพรางลายพราง
สะพานลอยฟ้านะครับคาดว่าน่าจะเกิดความมันขึ้นเดี๋ยวมึงรู้แน่
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงเข้าไม่ได้สัตว์มึงดูป้ายด้วย
ทางเดิมอะ
เขาห้ามสัตว์เลี้ยงเข้ามึงรออยู่นี่เลย
พี่กิ้งก่ามันบินได้ป่ะ
มันไม่บินได้ครับ มันจะล่อน
อ๋อล่อน มันไม่บินมันล่อนโอ้ยสูงนี่พี่
นิดเดียวนิดเดียวประมาณ20ถึง30 เมตร
ก้มดูข้างล่าง ก้มดูข้างล่างดิตา
ไปเดินเดินไป
เดินได้ดีๆอยู่แล้ว เฮ้ยลืมของว่ะ
เฮ้ย
ไอ้ต้นไม้สวย
มองต้นไม้สวย
ไปมองบนไว้
ถามจริงชีวิตนี้กูจะภูมิใจกับการมาดูกิ้งก่าล่อนมันเนี่ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยกระจอกมันก็เดินไปดิ กลัวเหี้ยอะไรวะฮะ ฮะ
นี่ดูวิธีแก้
คุย
มึงดูมันแก้ปัญหา
ลูกเหรอมึงลูกไอ้เหี้ย
จะได้ไม่เห็นพื้นไง ยัดขี้แตกเหรอใส่แพมเพิร์สเหรอมึง
รู้แล้วให้มันตัว balance ไง
มันเดินตามเส้นขอบอยู่
ใส่แพมเพิร์สเหรอ
แต่แม่งไม่บินว่ะมันนั่งอยู่
ไหนอ่ะ
ไหนไหนไหน
เมาค้างไอ้ทิศ
ไหนกิ้งก่าบินได้มึงเชี่ยตั้งแต่กล้วยลายพรางแล้ว
เจมไหนกิ้งก่ามึงอ่ะ
เกี้ยไม่เห็นเหรอกิ้งก่าร่อนเกี้ยมันเกาะอยู่หรือมันเงี้ย
คนละร่อนไล่หา
แม่งโคตรสูงอ่ะ
แปะป้ายไว้ว่ามีกิ้งก่าบินเดี๋ยวว่าแต่กิ้งก่าเลยมดกูยังไม่เห็นทั้งตัวเลยไอ้เหี้ยอย่างนี้กูก็ทำได้วะกูเอาที่นาที่ตรงบ้านตากู
เออ
แล้วบอกมีไดโนเสาร์ เก็บค่าข้าว40 บาทไปลุ้นเอาเอง
ถ้าความเหี้ยแบบสมมติมีแบบตัวหลอกบิ้วอยู่ตัวนึงคอยเดินหุ้ย หุ้ย
ไอ้เหี้ยมีหน้าม้าด้วย
ไม่ใช่เฮ้ยกำลังจะเจอ คนสวนมาแล้วคนที่กำลังจะเข้าเดี๋ยว spoil แม่ง
We were walking along the seashore, close together, hand in hand, me and my Kathy.
เดอะมอลล์เลยตรงเนี้ยเดอะมอลล์เลยตรงชั้นล่างอ่ะ
ถามอะไรอย่างนึงตั้งแต่เรามามีอะไรบ้างที่นี่มีแล้วกรุงเทพไม่มี
อย่างเลย
มอไซค์
นี่
ต้นกระบองเพชร
โอ้โหกระบองประจวบยังมีเลย
น้ำตกแบบนี้นี่เนี่ย
หน้าเดอะมอลล์
กระบองประจวบเมื่อกี้ กระบองประจวบเมื่อกี้คือยังไง เจมไปไหนเนี่ย ไอเจมไปไหน
The raging sea took her away, my darling Kathy, away from me. Never find her.
เหี้ยเจมไปไหนวะ
ยึดแม่
นะ
เจมไปไหนวะ
ให้ใหม่ด้วยนะ
ถ้าพูดง่ายๆคือไปดิวต้นไม้กลับ
มันจะขนไปยังไงเหี้ยมอเตอร์ไซค์
Without her love seems to be.
อีบ้าต้นไม้แม่งซื้อต้นไม้ตั้งแต่วันแรกเลย มันจะเอาไปได้ยังไงวะน่ะเหลืออีกตั้ง4 วัน แล้วถุงรัดอะตั้ม
Riding through this world all alone. God takes your soul, you're on your own. The crow flies straight in a perfect line. On the devil's bed until you die. This life is short, baby, that's a fact.
เผาเลยเผาเลยเชิงตะกอนเยอะด้วยแถวเนี้ยภาคเหนือ อ๋อ โอ้พระอาทิตย์รับแดด โซลาร์เซลล์ปะเนี่ย โอ้โห ฟันมึงเอาฟันรับแดดเหรอ โอ้โหนึกว่าโซลาร์เซลล์ไอ้สัส
Gotta look this world in the eye. Gotta live this life until you die.